สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้บ่าวหน่องมีตัวเลขจากวัดบ้านขะยูงครับ ตัวเดียว เม็ดเดียว หางเดียว สองตัวเน้นๆ เบิ่งไว้ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ วันที่ 28 29 บ่าวหน่องจะไปวัดบ้านดอนหวาย อำเภอทรายมูลครับ จังหวัดยโส ไปหยัง บ่าวหน่องจะไปงานบวงสรวงหลวงปู่สรวงครับ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิพาไปส่องทะเบียนรถดอก ว่าทะเบียนรถคันที่นิมนต์ปู่ไปนั่น เลขทะเบียนหยัง แต่ว่าปู่มีอยู่สามองค์เลยเด้ สามองค์เลย พอดีบ่าวหน่องฮู้จักกันกับน้องสาวที่อยู่อำเภอทรายมูลเนาะ เพิ่นก็มาเทพื้นหลวงปู่สรวงอยู่กระท่อมบ้านบ่าวหน่องให้นี่ล่ะ เพิ่นบอกว่าเพิ่นอยากให้ เพิ่นอยากเฮ็ดคือบ่าวหน่อง คล้ายๆ บ่าวหน่องแบบว่า เอาหลวงปู่สรวงไปไว้วัดบ้านเพิ่น เพื่อจะให้ทุกคนได้เข้าวัดไปกราบไหว้บูชาปู่ เพิ่นก็เลยมาขอคำแนะนำจากบ่าวหน่องเนาะ บ่าวหน่องก็เลยแนะนำเพิ่นไป บ่าวหน่องก็เลยแนะนำเพิ่นไปว่าเฮ็ดแบบนี้แบบนี้ บัดนี้หลวงปู่ที่อยู่วัดบ้านดอนหวาย เพิ่นก็ได้มีโอกาสมาเบิ่งกระท่อมบ้านบ่าวหน่องคือกัน มื้อนั้นเพิ่นมา แต่ว่าบ่าวหน่องบ่ได้ลงคลิปเนาะ บ่ได้อัดคลิป บ่ได้อัดหยัง บัดนี้เพิ่นก็มา เพิ่นก็มาเห็น เพิ่นก็ว่า เออ เฮ็ดแบบนี้ก็ดีคือกัน เพราะบัดนี้เพิ่นก็เลยว่า เดี๋ยวจะไปเฮ็ดอยู่บ้านดอนหวาย เพิ่นว่า เพิ่นบอกว่าก็อยากให้คนมาเข้าวัดเข้าวา แล้วก็มากราบไหว้ปู่ว่าซั่น นะ วันที่ 28 สิอัญเชิญปู่ไป วันที่ 28 สิอัญเชิญปู่ไป วันที่ 29 สิบวงสรวงนะครับเนาะ บ่าวหน่องก็สิไปกัน ก็สิไปเฮ็ดคลิปอยู่หั้นนำ แล้วก็สิไปเบิ่งเลขทะเบียนรถ แต่ว่าปู่น่ะมีสามองค์ สามองค์ สามพิมพ์ ที่จะนิมนต์ไป ก็เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งกันเนาะครับเนาะ ว่ามีเลขรถอีหยังแหน่ ก็บ่แน่เด้ อันแล้วก็นี่ ช่างเพิ่นก็สิไปนำคือกัน ช่างคนปั้นเพิ่นก็สิไปนำ เพิ่นก็สิเอารถของเพิ่นไป ขนปู่ไปคันหนึ่ง แล้วก็รถของน้องอีกสองคันนะครับเนาะ ก็เดี๋ยว เพราะวันนี้ก่อนมื้อเพิ่นสิไป บัดนี้เพิ่นได้มีโอกาสไปไหว้ปู่ น้องสาวนี่ล่ะ เพิ่นมีโอกาสได้ไปไหว้ปู่อยู่บ้านขะยูง บัดนี้บ่าวหน่องก็เลยว่าให้เพิ่นเสี่ยงเซียมซีให้ เพิ่นก็เลยเสี่ยงเซียมซีบอกว่าเอาไม้เดียว เอาไม้เดียว หางเดียวพอ ได้ตัวใดก็บ่เป็นหยัง ได้เลขตัวเดียวก็บ่เป็นหยัง ได้เลขสองตัวสามตัวก็จั่งว่ากัน บัดนี้เพิ่นเสี่ยงเซียมซีมาให้บ่าวหน่อง ตัวเดียวเม็ดเดียวครับ ตัวเดียวเม็ดเดียว อันนี้คือเลขอยู่วัดบ้านขะยูงนะครับ เพิ่นไปเสี่ยงเซียมซีอยู่กระท่อมหลวงปู่สรวง วัดบ้านขะยูง เพิ่นเสี่ยงเซียมซีให้แล้ว เพิ่นก็ส่งมาให้บ่าวหน่องเบิ่ง บ่าวหน่องเห็นเลขบ่ บ่าวหน่องขนลุกเลย อีหลีครับ หยังมันสิแม่น อิหยังมันสิตรงขนาดนั้น จนเหลือเชื่อล่ะ เอา จนน้องมันว่า อู้ พี่น้อง เลขเป็นหยังคือตรงกับเลขพี่น้องคักแท้ว่าซั่น ก็เลยว่า ปู่อาจสิให้ตัวนี้ก็ได้ ก็เป็นไปได้คือกัน ขอเป็นเลขล่างล่ะ เอา เลขล่างก็ได้ หรือเป็นเลขบนก็ได้ มาได้เบิดแล้วว่าซั่น เพิ่นเสี่ยงเซียมซีให้ไม้เดียวตัวเดียวก็คือ 20 ครับ 20 ตัวเดียว เม็ดเดียว บัดนี้บ่าวหน่องก็มาฝัน ฝันว่ามีคนเอาลอตเตอรี่มาให้ บ่าวหน่องก็ลงคลิปให้เบิ่งแล้วเนาะ ฝันว่ามีคนเอาลอตเตอรี่มาให้ ตัวเดียวเม็ดเดียวก็คือ 02 02 ครับ เอามาให้ 100 ใบ เพิ่นบอกว่า คันบ่ถืก ข้อยบ่เอาเงินนำเจ้า ขอให้ถืกแหน่เถาะ บ่าวหน่องสิได้เฮ็ดบุญให้เพิ่น บ่าวหน่องบ่ฮู้ดอกว่าคนมาขายลอตเตอรี่นั่นเป็นไผ แต่ว่าบ่าวหน่องสิเฮ็ดบุญให้เพิ่น ก็บ่แน่คือกันนะครับเนาะ น้องสาวไปเขย่าเซียมซีได้ 20 บ่าวหน่องฝันได้ 02 เอ้า อิหยังสิตรงคักตรงแน่แต่ 20 นี่ก็คือเซียมซีมาจากกระท่อมบ้านขะยูงครับ ก็บ่ฮู้แหล้วเนาะ แล้วก็ 100 10 นี่ 10 นี่ก็เป็นเลขที่ออกยากคือกันเด้เนาะ 1001 นี่เป็นเลขที่ออกยากคือกัน แต่ก็อย่าประมาทนะครับ เพราะว่าเลข 3113 บางคนก็ว่ามันเป็นเลขที่ออกยาก แล้วก็บ่สมควรสิออก ก็บ่แน่ครับ 10 นี่ก็อย่าประมาทเด้อ 10 อย่าประมาท อาจสิบ่ออก 10 ตรงก็ได้ อาจสิจับคู่ตัวใดตัวหนึ่งมาก็ได้ 10 นะ ที่บ่าวหน่องเล็งๆ ไว้ก็คือ ที่บ่าวหน่องเล็งไว้มีอยู่สามหางก็คือ 10 106 107 แล้วก็ 109 เออ เฮาคือข้าม 108 <laughs> เฮาคือข้าม 108 อ้าว บ่เป็นหยัง 106 107 108 109 นี่ล่ะบ่าวหน่องย้านมันพ่วงสามตัวแบบนี้มา อาจสิบ่ออก 10 โดยตรงนะ อาจสิพ่วงกันมาจั่งซี้ ก็บ่แน่เด้เนาะ อิหยังก็เกิดขึ้นได้ แต่ว่าซื้อติดไว้นำแน่ 1001 นี่ หรือสิเป็นอิหยังล่ะ ผู้ใดสิลองเอามาจับใส่ หรือสิซื้อ 10 โดดๆ เลยก็ได้ ก็บ่แน่เด้เนาะ เดี๋ยวมื้อแลงนี่ล่ะ บ่าวหน่องสิขอโชคตาไข่ แล้วก็จะได้เอามาลงให้เบิ่งเนาะ วันที่ 28 29 บ่าวหน่องก็สิเดินทางไปวัดบ้านดอนหวายนะครับเนาะ ผู้ใดเป็นเอฟซีบ่าวหน่อง อยู่ทางพู้น อยู่ใกล้กัน ใกล้ๆ กันครับวัด เอ้ย ใกล้ๆ กันกับบ้านดอนหวาย อำเภอทรายมูลนะครับเนาะ จังหวัดยโสธร เฮาก็ไปเจอกันได้ครับ บ่าวหน่องก็สิไปนอนคืนอยู่หั่นคืนหนึ่งเนาะ บ่าวหน่องสิไปวันที่ 28 สิไปพร้อมกันกับรถที่เพิ่นอัญเชิญปู่ไปนี่ล่ะ ไปพร้อมกัน แล้วก็สิไปนอนอยู่วัดบ้านดอนหวายคืนหนึ่ง แล้วก็ตื่นเช้ามา วันที่ 29 ก็สิบวงสรวงปู่สรวง แล้วงานแล้วหยังก็คงจะกลับค่ำๆ พุ้นละ ก็จั่งคอยติดตามว่าบ่าวหน่องสิได้เลขเด็ดตัวใดมาให้ บ่แน่ครับ ไปฮอดพุ้นอาจสิได้เจอเลขเด็ดๆ ก็ได้นะครับเนาะ อ่ะ อย่าลืมนะครับเด้อ เลขเซียมซีที่มาจากบ้านขะยูงนะครับเนาะ จากวัดบ้านขะยูง กระท่อมหลวงปู่สรวงครับ 20 เน้นๆ เลยครับ 20 เน้นๆ เลย แล้วก็เลขฝันบ่าวหน่อง บ่าวหน่องฝันได้ 02 นะครับเนาะ เพิ่นว่าลอตเตอรี่ 100 ใบ 100 ใบ 10 ซื้อนำเด้อ 010 หรือ 100 001 ซื้อติดไว้นำ จัก 5 บาท 10 บาทก็ได้ แล้วก็ 0220 นะครับเนาะ อ่ะ อย่าลืมนะครับเด้อ อย่าลืม อย่าลืม เดี๋ยวบ่าวหน่องสิขอเลขตาไข่แล้วก็สิลงคลิปให้เบิ่งดอกนะครับเนาะ จั่งใดก็คอยติดตามงวดวันที่ 1 กรกฎาคม 67 เบิ่งไว้ฟังไว้เป็นแนวทางนะครับเนาะ จั่งใดก็เฮามารับโชคไปนำกัน คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาสู่ผู้สู่คน บ่าวหน่องก็อยากได้โชค บ่าวหน่องก็อยากเอาโชคมาให้ทุกคนคือกัน ก็บ่แน่เด้เนาะ อีหยังมันก็เกิดขึ้นได้เบิด มันก็อาจจะเป็นความบังเอิญนั่นแหละเนาะ บ่แม่น บ่าวหน่องก็คิดว่าเป็นความบังเอิญ แถม อันนี้คือแถม <laughs> แถมหยัง แถมบุญบารมีของหลวงปู่สรวงครับ ความบังเอิญบวกด้วยบารมีหลวงปู่สรวง บางคนก็อาจจะว่า มันบ่แม่นเรื่อง มันบ่แม่นเรื่องหยังล่ะ มันบ่แม่นเรื่องบังเอิญดอก เพิ่นว่าเพิ่นลิขิตมาแบบนี้ อ่ะ ก็บ่แน่เนาะครับเนาะ จั่งใดก็ขอให้ทุกคนจงโชคดี 2002 1001 จำให้ขึ้นใจครับ อย่าประมาทครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดี งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 67 สวัสดีครับ